ลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้า อึ๊บ อึ๊บ ยกอก อึ๊บ หลังจากนั้นเคารพแล้วก็ประธานก็จะเดินมาตรงโพเดียม นะครับทุกท่านก็งามครับเมื่อกี้เยี่ยมมากเด็กปัตตานีเรา ไม่แพ้ใครในประเทศไทยนะครับเก่งมากเมื่อกี้ดูแล้วแบบมีความพร้อมนะครับมีความพร้อมมากนะครับนี่คือการพิธีการฝึกวินัย
ธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกันในสังคม และมีจิตสาธารณะ โดยมีเป้าหมายรวมทั้งสิ้น 860 คน แบ่งการอบรมออกเป็น 2 รุ่น รุ่นที่ 1 วันที่ 5 ตุลาคม 2563 ประเภทลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่ จำนวนทั้งสิ้น 430 คน ในอำเภอเมือง และอำเภอประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ จำนวนทั้งสิ้น 430 คน ในอำเภอยะหริ่ง และอำเภอปะนาเสือ เนตรนารี เข้าร่วมอบรมอย่างดียิ่ง และในโอกาสนี้คนลูกเสือ เนตรนารี เสริมสร้างความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และมีจิตสาธารณะในลำดับต่อไปครับ
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือ เนตรนารี ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาลูกเสือ เนตรนารี เสริมสร้างความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีจิตสาธารณะ จาก การกล่าวรายงานของผู้รับผิดชอบโครงการ จะเห็นได้ว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยเฉพาะกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด และผู้บำเพ็ญประโยชน์ จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างค่านิยมของคนไทย 12 ประการได้เป็นอย่างดี เพราะกิจกรรมลูกเสือมีวัตถุประสงค์ที่มุ่งพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบช่วยสร้างสังคมให้มีความเจริญก้าวหน้า อีกทั้งกิจกรรมลูกเสือยังเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในสถานศึกษา ซึ่งเป็นแนวทางเสริมสร้างความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และมีจิตอาสา และชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วนะครับ เรื่องของการทำความดีนะครับ หรือที่เรียกว่าทำความดีด้วยหัวใจผู้ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ เหมือนกับที่เรากล่าวคำปฏิญาณนะครับ เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตอาสา เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆศาสนาพระมหากษัตริย์แล้ว เรื่องของจิตอาสาก็เป็นอีก เรื่องที่อยากจะมุ่งเน้นให้เกิดขึ้นในพวกเรา
Baru dah online dulu eh.
เต็มไปชั้นสอง เต็มแล้วเต็มชั้นสอง
Siapa? Siapa?
กินให้หมดเลยครับ กินให้หมดเลย
ครับกินแต่ปลาอย่างเดียวไปผักข้างๆไม่กินเลย
ได้ อยู่บ้านไม่ได้กินแบบนี้นะ
นี่นี่นี่คนละ500ลูกนี่ตังค์นี่